โอ้โหพี่ๆเอ้ยเห็นอะไรนั่นไหมผมนี่ถึงขั้นต้องยูเทิร์นกลับมาเลยนะฮะผ่านร้านแต่ผมร้านดึกแต่ว่าไอ้เฮียร้านนี้โคตรเด็ดเลยนะพี่เดี๋ยวไปดูกันนี่ลงทุนยูเทิร์นมานะเดี๋ยวไปดูกันไปดูกันโอ้หมันชักโดนใจจริงๆเลยโอ้โหมีเรียกด้วยโอ้ยไปจอดก็บ้าแล้วเนอะเอ้ยโอ้ยเมียเพิ่งตายด้วยมาเดี๋ยวลงไปดูกันหน่อยนะพี่นะลงไปดูหน่อย โอ้ยกูถึงขั้นลืมดับรถเลยทีเดียวนะโอ้ยพีุ่ดยอนมากแตงโมร้านนี้โอ้หเอ่อขายยังไงครับเนี่ยโลละสิบห้าบาทโลละสิบห้าสนใจมากเลยครับตอนนี้อยากได้แตงโมมากเลยครับผมฮโลละสิบห้าบาทเอ่อขายเป็นลูกไหมครับ โอ้รับหนูสิครับผมจะถามอยู่แล้วครับผมเอาทำไมแล้วครับแต็โงโมเออเอาไ okay, งดีวะโอ้อยากจะเหมาเหลือเกินเอาเอาสักสองลูกก็แล้วกันครับสองลูกช่างให้หน่อยนะครับโอ้ยโอ้อยอเมียอ,อย่ามาเห็นคลิปนี้นะเมียอ,อย่ามาเห็นคลิปนี้จะซ่อนไว้เลยไม่ให้เมียดูตามมาได้นะครับพี่ๆนะฮะตามมาได้นะครับผมเดี๋ยวจะลงพิกัดไว้ให้ นะครับบอกได้คําเดียวว่าเด็ดมากร้านนี้โอ้โหดูการยกแตงโมของน้องเขานี่มันช่างนะนะไอมะพร้าวที่ว่าเด็ดเจอแตงโมกูเข้าไปเออนะเอาสองลูกนะจ๊ะช่างให้พี่หน่อยนะจ๊ะโอ้โหเรียกได้ว่าผมไม่มีสมาธิในการซื้อแตงโมเท่าที่ในชีวิตผม เคยเกิดขึ้นมาเลยนะโอ้โหนะฮะใครที่ไม่ชอบกินแตงโมนะครับผมรับรองว่าถ้าดูคลิปนี้เห็นร้านนี้ผมว่าพี่อยู่ไหนพี่แม่งต้องขับรถมาซื้อแตงโมเหมือนผมแน่นอนผมผ่านไปแล้วผมย้อนกลับมานะยูเทิร์นกลับมาอ่านะกี่บาทครับ หนึ่งร้อยก็ได้จ้าให้ทั้งชีวิตพี่ก็ให้ได้จ้าน้องโอ้โหแตงโมโอเคนะครับหนึ่งร้อยบาทครับชื่อน้องอะไรนะครับอุ๋งอิงค่ะอุ๋งอิงมีเฟซบุ๊กหรืออะไรไหมครับมีค่ะอ่าอ,อุงองาอ๋งอิงมณีนุชโอเคครับผม ติดตามทักชีวิตเลยจ้ะน้องขอบคุณนะจ๊ะขายดีๆนะจ๊ะบ,บายยหน่อยได้ไหม <c oughs> จุบจ๊บๆด้วยโอ้หไปแล้วนะพี่นะโอ้ยไม่อยากไปเลยอยากจะอยู่ร้านนี้นะครับยังไงก็มาอุดหนุนน้องเขาหน่อยนะครับฝากอุดหน,น, <c oughs> นุนด้วยนะคะเฮ้ยฝากอุดหนุนด้วยนะคะไปแล้วครับสวัสดีนะครับผม